สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมรับฟังการบรรยายทุกท่าน ดิฉันนางสาวอุไรวรรณ สุขอนันต์ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ วันนี้จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการทุจริตทางทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน กรณีลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 25 ถึง 29 เมษายน พ.ศ. 2565 ค่ะ สำหรับวันนี้ส่วนป้องกันและปราบปรามการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ได้ลงพื้นที่โดยให้ความรู้บรรยายเกี่ยวกับแนวทางป้องกันและการแก้ไขทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ณ สำนักทะเบียนเทศบาลเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 100 ท่านนะคะ ได้ร่วมรับฟังเกี่ยวกับวิธีการแนวทางการดำเนินการดังกล่าว ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ เราพบว่ามีการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน รายนางสาวรุ่งนภา หรือธัญรัตน์ยอดดี ณ สำนักทะเบียนอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพฤติการดังกล่าว เราได้รับแจ้งจากสำนักงานเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร แจ้งว่านางสาวนันโวทิพย์ บุคคลสัญชาติพม่า ยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน ทร13 และยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชน ของคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย จากการตรวจสอบพบลายพิมพ์นิ้วมือซ้ำซ้อน กับนางสาวรุ่งทิพย์บุญพิพัฒน์ เลขประจำตัวประชาชน 58004 00047 008 จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าว ทางเราได้พบว่ามีการแจ้งย้ายที่อยู่รายนางสาวรุ่งทิพย์บุญพิพัฒน์ ซึ่งเข้าบ้านเลขที่ 349/48 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2543 2. เกี่ยวกับการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งพบว่าได้มีการทุจริตการสวมตัวบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่อนุญาตให้ทำบัตร 2001-3-060753 กรณีบัตรหาย เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2543 และเลขที่อนุญาตให้ทำบัตร 201-3-073103 กรณีบัตรหาย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2543 และมีการแจ้งย้ายที่อยู่อีกหลายรายการ ซึ่งเราได้ดำเนินการตรวจสอบ และพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี และให้ดำเนินการทำหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0309.6/ว 323 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 และให้ดำเนินการด้านทะเบียน ด้านอาญา และด้านวินัย และได้ลงพื้นที่เกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริง การทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ณ สำนักทะเบียนเทศบาลตำบลหนองใหญ่ สำนักทะเบียนอำเภอหนองใหญ่ สำนักทะเบียนอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี และได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการทุจริตดังกล่าวอีกหลายกรณี และการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน จังหวัดสมุทรปราการ ได้ลงพื้นที่ณสำนักทะเบียนเทศบาลลัดหลวง สำนักทะเบียนอำเภอบางพลี ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน รายนางสาวรุ่งนภายอดดี ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการแจ้งการเกิดโดยมิชอบ รายนางสาววรฉัตร วรดาระเบียบ และได้ดำเนินแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการตามหนังสือกระทรวงมหาดไทย ที่มท 0309.6/ว 323 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 และได้ลงพื้นที่สำนักทะเบียนเทศบาลนครสมุทรปราการ สำนักทะเบียนเทศบาลโคกสำโรง สำนักทะเบียนเทศบาลโคกสำโรงเหนือ กรณีของนางสาวรุ่งนภาหรือธัญรัตน์ยอดดี โดยมีพฤติการการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน จากจังหวัดลพบุรีได้แจ้งอำเภอชัยบาดาล ได้รับคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชน กรณีครั้งแรก จากการตรวจสอบข้อมูลจากบุคคลฐานข้อมูลทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ปรากฏภาพใบหน้าบุคคลอื่น ซึ่งนางสาวรุ่งนภาหรือธัญรัตน์ยอดดี เป็นบุคคลที่ไม่เคยยื่นคำขอมีบัตรมาก่อน เป็นผู้พิการมาแต่กำเนิด ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการประเภท 5 และไม่เคยแจ้งการย้ายที่อยู่ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแจ้งย้ายที่อยู่นางสาวรุ่งนภายอดดี ได้มีการย้ายเข้าและย้ายออกในพื้นที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีการเปลี่ยนชื่อตัวจากรุ่งนภาเป็นธัญรัตน์ และมีการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน อีกหลายรายการ จากการพูดคุยได้สอบถามข้อเท็จจริงของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน และมีการสั่งให้ดำเนินการตามหนังสือที่มท. 0309.6/ว323 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 โดยให้ดำเนินการ 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านทะเบียน 2. ด้านอาญา และ 3 ด้านวินัย พร้อมทั้งได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ณ สำนักทะเบียนอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา สำนักทะเบียนเทศบาลฉะเชิงเทรา พร้อมทั้งให้ดำเนินการตามแนวทางหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท. 0309.6/ว323 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 อันนี้จะเป็นสถิติการทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งเราได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลที่สำนักทะเบียนต่างๆได้ส่งเข้ามา ตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2565 ซึ่งกรณีดังกล่าวจะมีเรื่องรับเข้าทั้งหมดดำเนินการแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการ ยุติทางทะเบียนยังไม่ยุติทางทะเบียนค่ะ รายละเอียดตามที่เสนอมานี้นะคะ แนวทางการดำเนินการกรณีทุจริตทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน สำนักทะเบียนอำเภอท้องถิ่นได้ดำเนินการด้านทะเบียน กรณีจำหน่ายรายการบุคคล ยกเลิกเพิกถอนหลักฐานเอกสารทางทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ที่ดำเนินการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ด้านวินัย ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หากพบเจ้าหน้าที่กระทำความผิด รายงานจังหวัดเพื่อดำเนินการทางวินัย ด้านอาญา แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผู้กระทำความผิดในทุกข้อหาความผิดที่ปรากฏ สำนักทะเบียนกลางก็จะดำเนินการพัฒนาระบบตรวจสอบอัตลักษณ์ข้อมูล ภาพใบหน้า ลายพิมพ์นิ้วมือ พัฒนาระบบเฝ้าระวังข้อมูลผิดปกติ ปรับปรุงรายการทางทะเบียนราษฎร์และบัตรประจำตัวประชาชน ประสานกรุงเทพมหานคร จังหวัด และสำนักทะเบียนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีตรวจพบความผิดปกติของข้อมูล หรือได้รับการร้องเรียนแจ้งเบาะแส ติดตามเร่งรัดผลการดำเนินงานของสำนักทะเบียนทั้ง 3 ด้าน ด้านทะเบียน ด้านอาญา และด้านวินัย สำนักทะเบียนจังหวัดกรุงเทพมหานคร กำกับดูแลสำนักทะเบียนอำเภอท้องถิ่นในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ผู้กระทำความผิด เร่งรัดติดตามผลการดำเนินงานของสำนักทะเบียนอำเภอท้องถิ่น สรุปผลการดำเนินการพร้อมทั้งความเห็น และรายงานให้กรมการปกครองทราบค่ะ